หนูได้ของเล่นชิ้นใหม่ พุงฟูได้ของเล่นชิ้นใหม่ เป็นหมูจิ๊ดหนูจิ๊ดจี๊ดหนูจิ๊ดจี๊ดอ่ะหนูวิ่งสิหนูวิ่ง
จิ๊ดจิ๊ด หนูจิ๊ดจิ๊ดหนูจิ๊ดจิ๊ดหนูจิ๊ดจิ๊ด
พุงฟูมันคืออะไรลูก อู้อู้อู้
อ่ะหนูจิ๊ดจิ๊ดหนูจิ๊ดจิ๊ด
ดูสิดูสิดูสิ
หนูจิ๊ดจิ๊ดหนูจิ๊ดจิ๊ด
อ๋อเมินแล้วเหรอ
หนูจิ๊ดจิ๊ดหนูจิ๊ดจิ๊ด
ขอสูงสูงสิ
ขอจังจังหน่อย
ว้าว
มันขี้เห่อะมากเลยเนาะ อะไรที่มันเป็นของใหม่อ่ะมันจะวิ่งมาอย่างไวเลย
แมว เออ มีแมวเหอของเล่นใหม่หนึ่งอัตรา ตะกี้กระโดดสูงมากเลย
อืม
เธอจะมาโดดสูงโดดสูงอยู่นี่เธอแย่เกมเธอเนี่ย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไหนคว้าได้ไหมฟูคว้าได้ไหม ฟูคว้าได้ไหมโอ้โหโอ้โหยืนสองขาต้องเรียกว่านั่งสองขาเหรอ
เออฮะ นั่งสองขา
อุ้ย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 ได้นานอยู่นะ
อืม จบติดตาม
น่ะน่ะน่ะ
อีพี ต่อไป
ไม่มีใครเล่นกับแกแล้วฟูไม่มีใครเล่นกับแกแล้ว ดูหางนี้จะอยู่ได้กี่วัน พี่อ้อยไม่เล่นด้วยแล้ว พี่อ้อยไม่เล่นด้วยแล้ว ไอแมวมึนทำเป็นมึน จุนจุนจุน